This is gonna be too much for us to bear.
พบกับช่อง PaoRacing Channel นะครับผม แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Car Parking นะครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะมาทำคลิปสอนแต่งรถกระบะยุคปี สองพันสิบสอง นะครับผม ถ้าเอ่อน้องๆคนไหนที่ยังเกิดปียุคนั้นที่เป็นรถกระบะแต่งซิ่งปียุคยุค สองพันสิบสอง นี่ถือว่าน้องๆคงไม่รู้นะ อ่า เดี๋ยวพี่จะแต่งรถให้ดูนะครับผม โอเค ตอนนี้พี่ก็ได้ซื้อรถกระบะมานะครับผม <laughs> รถกระบะในเกมนะครับ ไม่ใช่รถของจริงนะครับ อ่า เป็นรถกระบะเป็นรถดอสนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่จะสอนแต่งรถกระบะยุคปี สองพันสิบสอง นะครับ อ่า โอเค เราก็เอาคันนี้ทำการเข้าอู่นะครับ อ่า สีก็เน้นเป็นสีขาวครับ สีหลักๆนะครับ อ่า จากนั้นครับเราก็จะแต่งฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงต้องเป็นสีดำนะครับ แล้วเราก็กดขยายมันไป แล้วก็กดย่อลงนิดนึง ถ้าเกิดมันใหญ่จัด อ่า โอเค เราก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ อ่า จากนั้นเราก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีกทีนึงนะครับ เราก็ทำการจะแต่งแก้มข้างนะครับ แก้มข้างต้องเป็นสีดำนะครับ โอเค จากนั้นเราก็กดคัดลอกนะครับ เพื่อทำการย้ายมาติดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่า โอเค แล้วก็จากนั้นเราก็เครื่องหมายถูกนะครับ ปึ๊บ นี่ เสร็จแล้วนะฮะ อ่า แล้วก็ที่เหลือเราจะแต่งอะไรนะ คำว่า แดก ดีเซล ใช่ไหม น่าจะจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวจะพิมพ์ให้ดูนะครับ คำว่า แดก ดีเซล ครับ นี่ แดก ดีเซล เราจะเน้นฟอนต์ นี่ ฟอนต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็ใส่ภาษาอังกฤษ นี่ ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็กดขยายมันไปจากนั้นเราก็กดคัดลอกมันฮะ ปึ๊บนี่เสร็จแล้วนะฮะ เอ่อ เหลืออะไรอีกเหลือล้อนะครับ ล้อ ล้อแม็ก เราจะ แต่งล้อจะเน้น เป็นล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ นะเดี๋ยวพี่จะแต่งให้ดูนะครับ น่าจะเป็นล้อแบบล้อแม็กรุ่นใหม่ๆนะจำไม่ผิด น่าจะใช่อาจจะเป็นล้ออันนี้นะครับ โอเคเราก็กดเครื่องหมายถูกต้องนะครับ ปึ๊บ แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เป็นรถกระบะแต่งซิ่งยุค ปี สองพันสิบสอง นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เหลืออันนี้อีก เพราะว่าเราขยายกด ไม่ไม่ทั่วถึงเดี๋ยวเราแก้ไขปรับนิดนึง ทำการแก้ไขครับ โอเค แล้วก็กด แก้ไขมันไป โอเค อ่าเสร็จเรียบร้อย เหลืออีก กระจกนะครับกระจกต้องเป็นสีเขียวใส <coughs> นี่นะครับผม รถซิ่งยุคปี สองพันสิบสอง นะครับ ถ้าน้องๆคนไหนที่ยัง ไม่รู้จักรถซิ่งยุคปี สองพันสิบสอง นะเดี๋ยวพี่จะ เปิดภาพให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับผมนี่รถซิ่งปียุค สองพันสิบสอง นะครับ อ่าโอเคจากนั้นเราก็ ไปขี่รถเล่นกันนะครับ มาแล้วนะครับผม นี่ครับ เพราะว่ามันดูสวยนะโอเคนะก็ ดูแบบ เฉยๆนิดนึง ก็โอเคนะครับผมก็วันนี้นะครับพี่ก็จะมา ทำคลิปสอน แต่งรถกระบะยุคปี สองพันสิบสอง นะครับผม <laughs> ก็คลิปนี้ก็คือไม่มีอะไร มากมายมากนะครับ ก็วันนี้พี่แค่ทำคลิปสอน แต่งรถ อ่า อย่างเดียวนะครับ ก็แต่งรถ ยุคแรกนะครับเป็นรถซิ่งยุคปี สองพันสิบสอง ก็ส่วนมากนะรถซิ่งเขาจะยุคแรกๆเขาจะเน้นพวกฝากระโปรงดำแล้วก็แก้มข้างสีดำส่วนประตูเขาก็จะไม่ค่อยเน้นแต่งแล้วก็ อะไรอะฝากระบะท้ายเขาจะไม่ค่อยเน้นแต่งเป็นสีดำนะครับแต่สมัยนี้เขาจะแต่งแบบเต็มระบบนะ ก็ที่เห็นเห็นกันนะครับผมโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่องนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องพี่ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะครับ เอ่อพี่จะทำคลิปอันไหนต่อนะครับก็น้องๆคอมเมนต์กันมาใต้ล่างนะครับผมเดี๋ยวพี่จะ ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับ PaoRacing Channel ก็ขอเพียงจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ